ทุกคนค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมารู้จักวิธีการสร้างรายได้จากเนื้อหาบน Facebook และ Instagram ไปพร้อมๆกันค่ะ ขอขอบคุณนะคะเว็บไซต์ Facebook Business Learn Lesson How Make Money Facebook จ้ะทีนี้หลายคนคงสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่า Facebook และ Instagram สร้างรายได้ให้เราได้อย่างไร บทเรียนนี้จะทำให้คุณได้รู้คำตอบค่ะ บทเรียนนี้นะคะจะนำให้พวกเราทุกคนเลยนะคะ ไปใช้ Facebook และ Instagram ในการหารายได้ทุกคนเราเปิดมาอ่านแล้วคือชอบมากเลย การหารายได้เป็นอย่างไรนะคะ เขาบอกว่าบน Facebook และ Instagram เนี่ยผู้ติดตามและแฟนๆ สามารถแสดงและสนับสนุนได้ด้วยการมีส่วนร่วมในการสร้างรายได้ของเราได้นะ มีเทคโนโลยีที่เป็นเครือข่ายของ Meta ที่หลายที่หลากหลายซึ่งเราสามารถสร้างรายได้บน Facebook ได้ อ้าว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ทุกคนคะเห็นตัวอย่างของคนนี้ใช่ไหมคะ คนนี้เขาชื่อว่าเดนเนสนะคะ อ่านผิดขออภัยด้วย ใช้ Facebook และ Instagram ในการสร้างรายได้ในเนื้อหาของเขา เขาทำการทำคลิปสอนแต่งหน้าบน Facebook และ Instagram หลายคลิปหลายหลายคลิปต่อกันนะคะ ต่อต่อกันในสัปดาห์หลายๆคลิป อ่าเอาใหม่นะ เขาทำ Facebook ต่อกันหลายคลิปต่อสัปดาห์นะคะ เขาบอกว่าเธอเนี่ยไม่มีรายได้จากเนื้อหาตัวเองนะ เธอจึงตัดสินใจสร้างรายได้เนื้อหาของเธอ เพื่อที่จะได้นำในสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบไปพร้อมกับการสร้างรายได้ได้ อ่ะทีนี้มาดูค่ะว่าการสร้างรายได้บน Facebook และ Instagram ทำได้อย่างไรนะคะ คือเราสามารถเปลี่ยนความหลงไหลหรือฟีเจอร์ในการสร้างรายได้ โดยใช้แฟนๆและผู้ติดตามของเราในการในการสนับสนุน ผ่านการมีส่วนร่วมของ Facebook และ Instagram ไปพร้อมๆกัน ทีนี้สิ่งที่เราจะได้ถ้าเราเปลี่ยนตัวเองในการสร้างรายได้มีอะไรบ้างนะคะ ดาวและของขวัญค่ะ ดาวเมตาช่วยให้เราสามารถได้รายได้จากเนื้อหาวิดีโอบนรูปภาพหรือโพสต์แบบข้อความบน Facebook หรือ Instagram ก็ได้ ซึ่งผู้ชมสามารถซื้อดาวบน Facebook แล้วก็ส่งให้เราที่กำลังถ่ายทอดสดนะคะ หรือ on demand on demand ก็คือที่เราโพสต์ทั่วไปนะคะ ก็ได้นะคะ แบบนี้เลย ด้วยนะคะเขาบอกว่าของขวัญเหล่านี้นะคะ คลิปรีวก็ได้นะ คลิปรีวก็ได้นะคนโดยเมื่อของขวัญเหล่านี้นะคะ เขาบอกว่าดาวเนี่ยคุณจะได้รับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยสำหรับดาวแต่ละดวงและคุณจะได้เงินในอัตราเดียวกันเมื่อมีผู้ชมให้ดาวเพื่อซื้อของขวัญให้คุณ เดนเนลส์นะคะจึงตั้งค่าดาวและรับของขวัญ จากผู้ติดตามที่ส่งให้นี่อันนี้คือเดนเนลคือนามสมมุตินะคะทุกคนเนี่ยอันนี้เขาโพสต์ไปเขาก็ได้รับของขวัญจากดาวด้วยนะคะอันนี้มันยังไม่จบนะคะทุกคนนอกจากดาวแล้วยังมีโปรแกรมสมาชิกค่ะ นะคะโปรแกรมสมาชิกนะคะตัวนี้ Facebook จะเป็นผู้เชิญให้เรานะคะเมื่อนะคะเมื่อเมื่อเพจหรือ Facebook ของเราเนี่ยในเพจเมื่อเพจใน Facebook หรือ Instagram มีโอกาสในการสร้างรายได้ต่อเดือนที่แน่นอนเพิ่มมากขึ้น นะคะเขาบอกว่าโดยที่คุณเปิดใช้งานโปรแกรมสมาชิก คุณจะสามารถใช้ฟีเจอร์ข้อมูลเชิงลึกเพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้สนับสนุน และปรับเนื้อหาการมีส่วนร่วมความถี่ในการโพสต์ได้โปรแกรมสมาชิกเหมาะสมที่สุดกับบัญชีที่มีผู้ติดตามกลุ่มใหญ่เขาบอกอย่างนี้นะคะที่ใช้งานอยู่ประจำวันรวมถึงบัญชีที่สามารถมอบสิทธิประโยชน์หรือเนื้อหาโบนัสแก่ผู้สนับสนุนได้ เขาบอกว่าเดนเนียลจึงสร้างเนื้อหาเป็นประจำทุกสัปดาห์เธอตั้งใจตั้งค่าโปรแกรมสมาชิกบนเพจ Facebook แสดงว่าโปรแกรมสมาชิกจะตั้งค่าได้เป็นบนเพจเท่านั้นนะคะและบัญชี Instagram ของเธอซึ่งทำให้ผู้ติดตามของเธอสามารถสมัครสมาชิกและสนับสนุน รายได้แก่เธอโดยผู้ติดตามสามารถเข้าถึงเนื้อหาของเธอบน Facebook และ Instagram ได้ก่อนใคร นะคะอันนี้อันที่สองแล้วนะต่อไปอันที่สาม เนื้อหาที่มีแบรนด์ค่ะนะคะเนื้อหาที่มีแบรนด์คืออะไรทุกคนก็คือหากเราต้องการสร้างเนื้อหาและเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้นะคะรวมรวมถึงเป็น partner กับแบรนด์อื่นๆเนี่ย ที่ผู้ชมของคุณเนี่ยสามารถที่จะสนใจโดยเมื่อเราเป็น partner กับแบรนด์ จะได้รับสปอนเซอร์เอ้ยทุกคนคะจะปรากฏอยู่บนโพสต์ที่มีที่มีผลนะคะแบบนี้เลยนะก็เหมือนกับการรีวิวนะคะทุกคนตัวนี้เท่าๆที่ดูเนี่ยเนื้อหาที่มีแบรนด์นะคะตัวจัดการร่วมกับ แบรนด์บน Facebook เนี่ยและ creator นะคะ creator เขาเรียก Creator Press บน Instagram เนี่ยคือสามารถจัดการได้ทั้งสองแบบ เป็นช่องทางให้แบรนด์ต่างๆได้ค้นพบ creator ที่จะร่วมงานด้วยตามเป้าหมายที่แบรนด์ต้องการอย่าลืมสร้างแฟ้มผลงานรวบรวมที่สุดยอดของคุณด้วยนะคะอันนี้คล้ายๆรีวิวเนาะทุกคนค่ะเท่าๆที่ดูนะคะคล้ายๆรีวิวอ่ามีอะไรบ้างมีดาวมีโปรแกรมสมาชิกแล้วก็มีเนื้อหาที่มีแบรนด์มันยังไม่จบนะคะเขาบอกว่าขยายโอกาสในการสร้างรายได้ของคุณบน Facebook และ Instagram มีอะไรอีกบ้างทุกคนมาอันที่หนึ่งโฆษณาในสตรีม โฆษณาใน stream ที่หลายคนกำลังอัพตัวเองว่าให้มีผู้ติดตาม ห้าพัน คนนะคะ แล้วก็มียอดวิว หกหมื่น นาที ซึ่งเราก็ทำอยู่เหมือนกัน เขาจะแสดงโฆษณาในเนื้อหาวิดีโอใหม่ หรือเนื้อหาวิดีโอที่มีอยู่แล้ว เขาใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Meta จะระบุ จะระบุ อ่า เขาว่า เขาบอกว่าจะระบุช่วงพักตามธรรมชาติของวิดีโอโดยอัตโนมัติ และใส่โฆษณาไว้ทางนี้นะคะ เราสามารถเลือกตำแหน่งการจัดการด้วยตนเองตัวอย่างเช่น โดยผู้โฆษณาลงและจำนวนการรับชมวิดีโอ เอ่อ เป็นตัวกำหนดรายได้ของเราด้วยนะคะ ทีนี้ประเภทของโฆษณาใน stream มีอะไรบ้างที่หลายคนทำอยู่ บางคนก็รู้แล้ว บางคนก็อยากอาจจะยังไม่รู้นะคะ โฆษณาใน stream ก็คือโฆษณาก่อนวิดีโอค่ะ อันนี้เป็นวิดีโอสั้นๆที่แสดงก่อนวิดีโอ ที่จะทำให้เราที่จะทำให้วิดีโอของเราเนี่ยในการเล่น มันจะแสดงออกมาเลยนะ เป็นวิดีโอสั้น ต่อไปค่ะ โฆษณาแบบคั่นกลางวิดีโอค่ะ โฆษณาที่เล่นในช่วงพักตามธรรมชาติในวิดีโอของเราก็คือเล่นแบบ ยาวๆไปอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็จะมีโฆษณา และที่สามก็คือโฆษณาในรูปภาพแบบรูปภาพนะคะ อันนี้จะเป็นโฆษณาเป็นภาพนิ่งที่แสดงอยู่ใต้วิดีโอของเรา เขาบอกว่าเนื่องจากเดนเนียลในในการโพสต์ Facebook เป็นประจำทุกสัปดาห์ เธอจึงตัดสินใจเพิ่มโฆษณาใน stream เพื่อช่วยในการสร้างรายได้จากเนื้อหาของเธอ โดยเธอเลือกใช้โฆษณาคั่นกลางวิดีโอ เพื่อให้โฆษณาแสดงอย่างเป็นธรรมชาติตลอดช่วงพัก ในวิดีโอสอนแต่งหน้า อ่ะ อันนี้ก็โอเคนะคะ ทีนี้มันยังไม่จบค่ะ โฆษณาใน stream สำหรับวิธีการถ่ายทอดสดค่ะ ทุกคนลองมาดูนะคะว่าในการไลฟ์ Facebook ของเราเนี่ยมันได้อะไรบ้างนะคะ เขาบอกว่าในการตั้งค่า Meta World Business Suite อ่ะโอเค เดี๋ยวยังไม่บอกแล้วกันนะ เขาบอกว่าเราสามารถตั้งค่า stream สำหรับการถ่ายทอดสด แล้วก็โฆษณาบน ที่จะแสดงอัตโนมัติอยู่ทั้งหมดอยู่ สาม ประเทศเหมือนกันนะคะ ในการ Facebook Live นะคะ ก็คือโฆษณาก่อนวิดีโอ ก็คือแบบเป็น โฆษณาสั้นๆที่แสดงก่อนที่วิดีโอจะถ่ายทอดนะคะ โฆษณาคั่นกลางวิดีโอ โฆษณาที่เล่นบนหน้าจอหลักขณะที่วิดีโอถ่ายทอดสด นะคะ ประมาณนี้เลยนะ เป็นการดำเนินการในหน้าต่างแบบเล็กๆนะ แล้วโฆษณาแบบแบนเนอร์ ก็คือโฆษณาที่เป็นภาพนิ่งที่เป็นแบนเนอร์ระหว่างการถ่ายทอดสดนะคะ อันนี้ก็เหมือนกับโฆษณาใน stream เลยนะคะ เดนเนียลจึงถ่ายทอดเพื่อนำผลิตภัณฑ์ของเธอที่ชื่นชอบเรื่องการแต่งหน้าที่แฟนๆชอบนะคะ ได้รับชมทุกวันพุธ เธอจึงตั้งค่าโฆษณาสำหรับ stream วิดีโอถ่ายทอดสด เพื่อสร้างรายได้ให้เธอเลือกโฆษณาแบบแบนเนอร์ในวิดีโอเพื่อไม่ให้ผู้ชมถูกดึงดูดความสนใจไปจากการสอนของเธอ เห็นไหมคะ อันนี้เขามีการตั้งค่าที่ดีนะทุกวันพุธ อันนี้คือโฆษณา ทีนี้เครื่องหมาย ทุกคนค่ะเขาบอกว่าเราสามารถสร้างรายได้ในการถ่ายทอดสดบน Instagram ได้ พร้อมเครื่องหมายได้โดยเครื่องหมายเหล่านี้จะแสดงขึ้น อยู่ข้างชื่อผู้ใช้ของเรา ผู้ชมผู้ชมสามารถซื้อเครื่องหมายในจำนวนต่างๆ ระหว่างวิดีโอ เพื่อแสดงการสนับสนุนแล้วแล้วแฟนๆที่ซื้อเครื่องหมายเหล่านี้ จะได้รับการชมเชยเป็นพิเศษนะคะ ในความคิดเห็น รวมถึงได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมเช่นได้รับการระบุว่าเป็นเจ้าของเครื่องหมายและได้รับหัวใจพิเศษในการสตรีมด้วย เออ นะคะ เขาบอกว่าเดนเนอร์จึงลงทะเบียนเพื่อรับ เครื่องหมายบน Instagram ในฐานะครีเอเตอร์ เครื่องหมายจึงแสดงถัดไป จากชื่อผู้ใช้ของเธอเมื่อเธอแชร์เนื้อหา และเมื่อถ่ายทอดบน Instagram เธอก็ได้กระตุ้นให้แฟนๆแสดงการสนับสนุนในการซื้อเครื่องหมายจำนวนต่างๆ เมื่อแฟนๆซื้อเครื่องหมายของเธอ เธอจะทักทายแต่ละคนเป็นพิเศษและให้การชื่นชมเป็นพิเศษนะคะ ทีนี้มาดูโฆษณาในฟีดโปรไฟล์ค่ะ ทุกคน Facebook นี้มันมีอะไรน่าเล่นมากๆเลยนะคะ โฆษณาในฟีดโปรไฟล์เป็นยังไงลองมาดูนะคะ โฆษณาในฟีดโปรไฟล์เป็นอีกวิธีหนึ่งสำหรับครีเอเตอร์เพื่อสร้างรายได้จากเนื้อหาของตนเอง โดยเมื่อมีคนเลื่อนดูโปรไฟล์โฆษณาเหล่านี้ก็จะแสดงเนื้อหา และเขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมว่าโฆษณาใดแสดงบนฟีดโปรไฟล์หรือเลือกไม่โฆษณาก็ได้นะ หากเลือกใช้รายได้เราจะได้รับส่วนแบ่งจากโฆษณาเหล่านี้ ซึ่งถือเป็นวิธียอดเยี่ยมในการสร้างรายได้บน Instagram ด้วยนะคะทีนี้มาดูค่ะ ขณะที่เดนิเอลสร้างโพสต์เป็นประจำทุกวันบน Instagram เธอได้เลือกใช้รายการ รายรายได้จากโฆษณาที่ฟีดโปรไฟล์ ซึ่งทำให้แฟนๆเห็นเนื้อหาบนฟีดโปรไฟล์สลับกับการเห็นโฆษณาระหว่างของเธอด้วยนะคะ เธอจึงได้รับส่วนแบ่งรายได้นั้น โบนัสค่ะทุกคน เยอะมากเลย โบนัสเป็นโอกาสหนึ่งที่ครีเอเตอร์จะสร้างรายได้ Instagram โดยตรง โดย Instagram Reel นำโปรแกรมนะคะโบนัสสำหรับผู้ที่รับเชิญให้เข้าร่วมเท่านั้นนะ ต้องเชิญนะ ซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถสร้างรายได้บนคลิปรีลของตนเอง หากคุณได้รับเชิญ คุณจะรับการแจ้งเตือน pop-up เชิญและจะปรากฏบนแดชบอร์ดมืออาชีพของคุณบน Instagram ค่ะทุกคน เขาบอกว่าเดนิเอลจึงสร้างเนื้อหามากมายในบัญชี Instagram จนได้รับเชิญให้เข้าไปเป็น ให้ให้เข้าร่วมโปรแกรมโบนัส เธอจึงตัดสินใจร่วมและทำตามคำแนะนำเพื่อรับโบนัส สรุปสาระสำคัญนะคะทุกคนคะก่อนจะจบ เขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถสร้างรายได้จากโฆษณาได้ด้วยโฆษณาในสตรีม เราสามารถสร้างรายได้สนับสนุนจากแฟนๆด้วยดาวด้วยของขวัญและก็โปรแกรมสมาชิกค่ะ ทีนี้ถ้าใครยังไม่ได้ทำนะคะ ทุกคนคะรีบไปจัดการตั้งค่าได้เลยนะคะ เขาจะมีวิธีการบอกตั้งค่าบน Metaverse ไว้ให้เรียบร้อย เดี๋ยวยังไงติดตามกันในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ